สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัตนา กล่อมปัญญานะคะ วันนี้จะมาอธิบายเกณฑ์ที่ใช้จำแนกหมวดหมู่สัตว์นะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อดังนี้ค่ะ 1. การสมมาตรนะคะ คือลักษณะการแบ่งร่างกายออกเป็นซีกๆ ตามความยาวของซีกเท่าๆกัน มีอยู่ 3 ลักษณะนะคะ ได้แก่ 1. ไม่มีสมมาตร คือมีรูปร่างไม่แน่นอน ไม่สามารถแบ่งซีกซ้ายและซีกขวาได้เท่าๆกัน ได้แก่เป็นพวกฟองน้ำนะคะ 2. สมมาตรแบบรัศมี ร่างกายของสัตว์จะมีรูปร่างคล้ายทรงกระบอก หรือล้อรถ ถ้าตัดผ่านจุดศูนย์กลางแล้วจะตัดอย่างไรก็ได้สองส่วนที่เท่ากันเสมอ หรือเรียกว่ามีสมมาตรที่ผ่าซีกได้เท่าๆกันหลายๆ ครั้ง ในแนวรัศมีได้แก่พวกไฮดรา แมงกะพรุน ดาวทะเล เม่นทะเลค่ะ 3. สมมาตรแบบครึ่งซีก หรือมีสมมาตรที่ผ่าซีกได้เท่าๆกันเพียงครั้งเดียวนะคะ สมมาตรแบบนี้สามารถผ่าหรือตัดแบ่งครึ่งตามร่างกายความยาวลำตัว แล้วทำให้เกิดสองข้างเท่ากันได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ได้แก่พวกหนอนตัวกลม แมลง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ข้อ 2 การเกิดช่องปาก ซึ่งสามารถแบ่งสัตว์ตามการเกิดช่องปากได้ 2 กลุ่มนะคะ คือ 1. กลุ่มที่ 1 นะคะ คือกลุ่มโปรโตสโตเมียนะคะ เป็นสัตว์พวกที่มีช่องปากที่เกิดก่อนช่องทวารในขณะที่เป็นตัวอ่อน ซึ่งช่องปากเกิดจากการบลาสโตพอร์หรือบริเวณใกล้ๆบลาสโตพอร์นะคะ ได้แก่พวกหนอนตัวแบน หนอนตัวกลม หนอนมีปล้อง หอย สัตว์ขาปล้องนะคะ ข้อที่ 2 กลุ่มที่ 2 นะคะ คือดิวเทอโรสโตเมียนะคะ เป็นสัตว์พวกที่มีช่องปากเกิดหลังช่องทวารหนัก เกิดจากท้องใหม่ที่เกิดการเจริญพัฒนาไปทางเดินอาหาร ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบลาสโตพอร์ ได้แก่พวกดาวทะเลและสัตว์ไม่กระดูกสันหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ